ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟังไปเถอะ ซีรีส์ จุดกำเนิดและประวัติ SCP EP8 SCP ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ สิ่งผิดธรรมชาติที่เคยครอบงำโลก หากคุณเคยเชื่อว่าโลกของเราดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยน้ำมือของมนุษย์ ความขยัน ความพยายาม และวิวัฒนาการทางวิทยาศาสตร์ คุณอาจกำลังมองเห็นเพียงด้านเดียวของความจริง เพราะใต้เงามืดของประวัติศาสตร์ มีสิ่งผิดธรรมชาติบางอย่างที่เคยเข้ามาแทรกแซง เปลี่ยนทิศทางของเหตุการณ์ครั้งใหญ่ หรือกระทั่งควบคุมโลก โดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ และในแฟ้มลับขององค์กร SCP มีบันทึกมากมายที่เชื่อมโยง SCP กับเหตุการณ์สำคัญที่เคยเกิดขึ้นจริงในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นสงคราม โรคระบาด หรือการล่มสลายของอารยธรรม ล้วนมีเงาของสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้อยู่เบื้องหลังเสมอ SCP Foundation ไม่ได้แค่กักกันสิ่งผิดปกติเพื่อความปลอดภัยของประชาชนเท่านั้น แต่มันยังทำหน้าที่เป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์อีกด้าน ประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยปรากฏในตำรา ไม่เคยถูกกล่าวถึงในห้องเรียน และบางครั้งถูกลบออกจากความทรงจำของคนทั้งโลก SCP 2000 เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนความลับนั้นได้อย่างชัดเจน มันคืออุปกรณ์ระดับจักรวาลที่สามารถสร้างมนุษย์ขึ้นใหม่จากศูนย์ พร้อมบันทึกความทรงจำและประวัติศาสตร์ปลอม เพื่อฟื้นฟูอารยธรรมหลังจากหายนะโลก จุดที่น่ากลัวที่สุดของ SCP 2000 ไม่ใช่ความสามารถในการฟื้นคืนชีวิตมนุษย์นับล้าน แต่อยู่ที่ความจริงอันน่าหวาดหวั่นที่ว่า เราอาจไม่ได้อยู่ในวัฏจักรแรก บางทีโลกนี้อาจถูกรีเซ็ตไปแล้วหลายครั้ง และเราก็ไม่มีวันรู้เลยว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ SCP บางตัวไม่ได้แค่รอให้คนพบ แต่มันเคยเดินอยู่ท่ามกลางผู้คน เคยมีบทบาทในการก่อสงคราม หรือเปลี่ยนทัศนคติของผู้มีอำนาจ SCP-610 หรือที่รู้จักกันในชื่อ The Flesh That Hates เคยแพร่กระจายในเขตไซบีเรียตะวันตกเฉียงเหนือ สร้างสิ่งมีชีวิตที่กลืนกินกันเอง เปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นก้อนเนื้อมีชีวิตที่ไร้ความคิด ผลกระทบของมันทำให้พื้นที่ทั้งเขตต้องถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และถูกบันทึกว่าเป็นเหตุการณ์ทางทหาร แทนที่จะเปิดเผยความจริง เพราะหากข้อมูลนี้รั่วไหลออกไป โลกอาจเกิดความตื่นตระหนกเกินควบคุมอีกด้วย SCP-231 อีก SCP ที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงโลกอย่างแยบยลคือ SCP-231 ซึ่งเกี่ยวพันกับพิธีกรรมลึกลับและทฤษฎีวันสิ้นโลก รายงานบางฉบับอ้างว่า หากไม่มีพิธีกรรมที่ดำเนินอยู่โดยไม่หยุดหย่อนในปัจจุบัน โลกอาจเข้าสู่หายนะในทันที SCP-231 ไม่ได้ทำลายโลกด้วยพลังที่เห็นได้ชัด แต่มันคือระเบิดเวลาที่รอเพียงวินาทีที่มนุษย์ละเลยต่อบทบาทที่องค์กรกำลังแบกรับอยู่ ในอีกมุมหนึ่ง มี SCP ที่เคยถูกนำไปใช้ในสงครามจริง เช่น SCP-500 ซึ่งเป็นเม็ดยาที่สามารถรักษาได้ทุกโรค เคยถูกใช้เป็นอาวุธต่อต้านโรคระบาด และแม้จะมีศักยภาพในการช่วยเหลือมนุษย์อย่างมหาศาล แต่ความจริงที่ว่ายาเม็ดเหล่านี้มีจำนวนจำกัด ทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายในการแย่งชิงของกลุ่มองค์กรลับทั่วโลก บางแฟ้มลับบันทึกไว้ว่า ความขัดแย้งในบางภูมิภาคไม่ได้เกิดจากน้ำมัน ทรัพยากร หรือศาสนาอย่างที่เราคิด แต่เกิดจากการแย่งชิง SCP ที่ซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่นั้น SCP-093 หรือกระจกสีแดง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่บ่งชี้ว่ามิติอื่นอาจมีบทบาทกับโลกเรามากกว่าที่เราคิด มันเปิดประตูสู่โลกคู่ขนาน ที่มนุษย์ถูกควบคุมโดยเทคโนโลยีศักดิ์สิทธิ์ โลกที่คล้ายกับเราแต่ผิดเพี้ยนในทุกมิติ การสำรวจผ่าน SCP-093 เปิดเผยว่า บางอย่างในมิตินั้นเคยพยายามข้ามเข้ามาในโลกเรา และนั่นอาจเป็นเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในวัฒนธรรมบางช่วง SCP Foundation จึงต้องทำหน้าที่เป็นกำแพงสุดท้าย ไม่เพียงแต่ป้องกัน SCP ในโลกนี้ แต่รวมถึงสิ่งที่อาจทะลุผ่านมิติอื่นมาได้อีกด้วย ความจริงที่น่าหวาดหวั่นคือ ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ถูกควบคุมหรือเปล่า บางครั้งการที่เหตุการณ์ประหลาดบางอย่างเงียบหายไป บางครั้งการที่สงครามยุติลงอย่างไร้คำตอบ หรือแม้แต่การที่นักการเมืองบางคนหายตัวไปอย่างลึกลับ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันอาจเป็นการจัดการโดยองค์กรที่เรามองไม่เห็น และ SCP บางชิ้นที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปแล้ว อาจจะยังคงอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง รอให้วันที่มันจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับคืนนี้ หากคุณย้อนคิดถึงช่วงเวลาแปลกๆในชีวิต หรือเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่มีคำตอบ จงถามตัวเองอีกครั้งว่า คุณแน่ใจแล้วหรือยัง ว่าโลกใบนี้เป็นอย่างที่คุณเข้าใจจริงๆ แล้วพบกันใหม่ในรายการ ฟังไปเถอะซีรีส์ จุดกำเนิดและประวัติ SCP EP 9 เมื่อ SCP หลุดการควบคุม เหตุการณ์ล่มสลายของไซต์ต่างๆ